สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องปอกันกับผมปอ คลิปนี้ผมจะมารีวิวไฟฉายจากค่าย Olight เป็นรุ่นเล็กนะครับ ขนาดกระทัดรัด มีเลเซอร์ในตัว ไฟฉายที่ว่าก็คือเจ้านี่ครับ Olight Baldr RL Mini โอเค ไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันเลย แกะกล่องออกมานะครับ ภายในกล่องก็จะมีไฟฉาย 1 ตัว สายชาร์จแบบแม่เหล็ก 1 เส้น ประแจ6เหลี่ยมและสกรูสำรอง เมาส์เสริม ตัวนี้เป็นเมาส์ที่ใช้สำหรับปืนที่เป็นรางแบบพิคาทินี่ ในส่วนของไฟฉายจะติดเมาส์สำหรับปืนกล็อกมาให้ สามารถถอดสลับกันได้ และสุดท้ายคู่มือการใช้งาน มาดูสเปคของไฟฉายตัวนี้กัน วัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอย มีความแข็งแรงทนทาน มาตรฐานการน้ำ IPX4 สามารถกันกระแทกได้ในระดับ 1 เมตร มีแบตเตอรี่แบบชาร์จได้ในตัว มาพร้อมกับเลเซอร์ช่วยเล็งสีแดง มิติของไฟฉายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูบนหน้าจอ โดยไฟฉายตัวนี้นะครับจะมีความสว่างอยู่ที่ 600 ลูเมน เมื่อเปิดต่อเนื่องได้ 1 นาที ไฟฉายจะเริ่ม drop ความสว่างลง เพื่อลดความร้อนและขึ้นอยู่กับปริมาณของแบตเตอรี่ด้วย ระยะส่องสว่างอยู่ที่ 130 เมตร ระยะเวลาการใช้งานนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40 นาที มาดูที่ตัวไฟฉายกัน ด้านในโคมไฟฉายนะครับ ก็จะมีเลเซอร์อยู่ด้านบนของหลอด LED ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแถบชาร์จแบบแม่เหล็ก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์ เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ไฟฉายอย่างเดียว หรือไฟฉายพร้อมเลเซอร์ หรือเลเซอร์อย่างเดียวก็ได้ ด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นสวิตช์สำหรับปิดเปิดไฟฉาย เราสามารถกดได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ตรงนี้นะครับจะเป็นสกรูสำหรับปรับตั้งศูนย์ของเลเซอร์ ปรับตั้งซ้ายขวา ปรับตั้งบนล่าง ด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีเลเซอร์ชื่อรุ่นแล้วก็ Serial Number ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีหลอดสำหรับแจ้งเตือน เมื่อแบตเตอรี่อ่อนไฟสีแดงตรงนี้จะติดขึ้น ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานไฟฉายตัวนี้กัน การใช้งานเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ ไฟฉายเนี่ยจะมาพร้อมกับรางแบบปลดไว วิธีการก็คือให้งัดตัวล็อกขึ้น เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกดรางมันจะอ้าออก นำไปรัดกับคางของปืนได้เลย พอรัดเข้าไปแล้วนะครับ ไฟฉายตัวนี้ก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษอีก คือมันสามารถเลื่อนปรับระดับนะครับ ปรับตำแหน่งได้ เมื่อจัดตำแหน่งได้ที่ต้องการแล้วนะครับ ปิดตัวล็อกลงไปแบบนี้ เท่านี้เองนะครับ ไฟฉายก็จะติดแน่นพร้อมใช้งาน ในส่วนของการเปิดปิดไฟฉายก็ง่ายมากนะครับ ให้กดสวิตช์ที่ด้านหลัง จะกดด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ ถ้าเราต้องการจะเปิดใช้ไฟฉายชั่วคราวนะครับ ให้กดนิ้วค้างเอาไว้แบบนี้ เมื่อยกนิ้วออกไฟฉายก็จะดับ แต่ถ้าเราต้องการจะเปิดไฟฉายค้างเอาไว้นะครับ ให้กดแล้วปล่อยแบบนี้ เมื่อต้องการจะปิดก็กดอีกครั้ง เท่านี้เองการใช้งานง่ายมาก การชาร์จแบตเตอรี่ก็ง่ายมากนะครับ ไม่ต้องถอดไฟฉายออกให้วุ่นวาย สามารถนำสายชาร์จนะครับ มาดูดติดได้เลย โดยสายชาร์จนะครับ ก็จะมีไฟบอกสถานะด้วย ถ้าแบตเตอรี่ยังไม่เต็มขั้วสายชาร์จจะเป็นสีแดง เมื่อแบตเตอรี่เต็มแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลและวิธีการใช้งานไฟฉาย Olight Baldr RL Mini ตัวนี้ โดยสรุปนะครับก็เป็นไฟฉายที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดไม่เกะกะนะ แล้วก็มีเลเซอร์ช่วยชี้เป้าด้วย เหมาะสำหรับปืนขนาด Compact หรือว่า Sub Compact เล็กๆนะค่อนข้างเหมาะสม ปืน Full Size ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ เพียงแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยอาจจะไม่ค่อย balance นะ แต่ว่าสำหรับท่านไหนที่ไม่ต้องการไฟฉายขนาดใหญ่ ไม่ต้องการไฟฉายที่มันเกะกะนะครับ อยากซื้อแค่เอามาใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเนาะ ใช้ในบริเวณบ้านทั่วๆไปเนี่ย ผมว่าตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างโอเคเลย ตอบโจทย์ เพียงพอกับการใช้งาน แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจไฟฉายตัวนี้นะครับ เดือนนี้ Olight เขาก็มีการจัดโปรโมชั่นลดราคาไฟฉาย Olight หลากหลายรุ่น เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 ที่จะถึงนี้ ตัวนี้ Olight Baldr RL Mini นะครับ ลดราคา 25% สีดำนะครับ จากราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,500 กว่าบาท ลด 25% เหลือ 2,600 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาไม่สูงนะ แล้วก็ตัวสีเนี่ย Desert Tan เนี่ยนะครับ รู้สึกว่าจะแพงกว่าสีดำประมาณ 200 เนาะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจ ถ้า 2 รุ่นนี้ยังไม่ถูกใจนะครับ อยากได้รุ่นใหญ่หรือว่าตัวที่มีฟังก์ชันเพิ่มมากกว่านี้หน่อยนะครับ รุ่นอื่นๆเขาก็มีการจัดโปรโมชั่นลดราคาเช่นกัน ลองเข้าไปดูในลิงก์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ ลองเข้าไปชมก่อนนะครับ เผื่อจะมีไฟฉายรุ่นไหนที่ท่านถูกใจ และนอกจากนี้นะครับ เดือนนี้ยังมีไฟฉายพิเศษอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือเจ้านี่ครับ Olight i3e EOS เป็นไฟฉายขนาดเล็กกระทัดรัด ห้อยพวงกุญแจ ใช้เป็นไฟฉายสำรองได้ดีมากเลย ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ขนาด 3A มีความสว่างถึง 90 ลูเมน เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ สว่างนะ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นสีพิเศษ สี Arctic Bronze มีจำนวนจำกัด สามารถสั่งซื้อได้ในราคาเพียง 39 บาทเท่านั้น ถูกมากนะครับ แล้วก็เป็นสีพิเศษด้วย ซึ่งถ้าสีนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ อาจจะได้เป็นสีดำแทนนะในราคา 39 บาท ใครสนใจรีบกดสั่งเลย สำหรับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าที่ช่อง Por's Guns สวัสดีครับ